สวัสดีครับ สวัสดียามบ่ายครับ อยู่กับช่อง YouTube รถดั้มสวยๆจารัตครับ แล้วก็สวัสดีไปทางแฟนเพจ รถดั้มรถแมคโครทีมงานโทรหนึ่งที่กำลังรับชมทุกท่านด้วยครับ อ่ะคลิปนี้มาดู เจ้า X ดั้มซิ่งครับ ขับรถไถ Ford สี่หกสามศูนย์ ครับคันนี้ ติดสติ๊กเกอร์ สามเก้าสามศูนย์ ตัวนี้ใช้โลสามในการดันครับ อู้แรงมากเลยครับ ดูอ่ะ ใช้โลสามครับ ในการดัน ฝั่งโน้นก็จานชูครับ ขับเจ้ายักษ์เขียวทำงานอยู่ โอ้ ผู้ไทยันมามาผมว่าดันไม่ได้กินหรอกแบบเนี้ย คันนี้มันดันแบบสบายๆเลยอะ ดูอะ อู้ น้ำหนักมันได้ครับ อู้ โอ้แรงแรง โอ้ เอาเราบอดี้ดีเรา เราอยู่ดู โอ้ ไม่ดับไม่ใช่ทอทง เอาจนดับครับ โอ้ ดินเหมือนค่อนข้างจะเปียกนะเนี่ย โอ้ โอ้ ติดกระบะทง ฝั่งนู้นคนงานเลิกงานหมดแล้วครับ ก็ได้เวลาแล้ว ส่วนเราก็ เดี๋ยวอีกไม่กี่เที่ยวเราก็เลิกแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูทางในป่าปาล์มครับ ทุลักทุเลมากเลย โอ้ อู้ อ๋อโลสามครับ ตันทีเดียวรู้เรื่องเลยครับ ของเอกไม่ได้เหยียบคันเร่งแรงนะเนี่ย สามสูบครับคันนี้หกสิบห้าแรงม้า โอ้ แจ๋วไปเลยครับ แต่เพราะว่าใบมีดมันมันแคบไปหน่อยเนาะ ให้มันได้ออก ตัวนี้มันอยู่ที่เม็ดอ่าเม็ดเม็ดเจ็ดสิบแปดน่ะความกว้างใบมีดน่ะ น่าจะได้สักสองเม็ดน่ะพอดีเลย สองเม็ดกำลังสวยเลยครับ มันจะได้เก็บงานดีๆหน่อยครับ อันนี้มันก็ซ้ำใบมีดรถไถยันมาแล้วยันมายังกว้างกว่านี้เลย โอ้ ซีลคานหน้าฝั่งขวาตอนเนี้ย ก็ยังยังรั่วอยู่นะครับยังซึมอยู่ เปลี่ยนไปแล้วยังไม่หายครับ แต่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งหายอยู่เพราะว่าซื้อซีล ซีลราคาห้าห้าร้อยหกสิบมา แต่ซีลฝั่งนี้ซีลที่เขาใส่ โรตารี่ครับ เขาว่าใส่กันได้เนาะทางร้านเขาส่งมาใส่ไปแล้วก็ยังรั่วครับ ไม่รู้ว่าเราใส่ผิดข้างกลับด้านหรือเปล่านะมันถึงรั่วเนี่ย โอ้ กินเหนียวครับ เหลาโบให้จมเลยเหลา อ่าอ่าอ่า อ่า อ่า เรียบร้อยขึ้นไม่ได้หรอก ลื่นแท้
เจอดินดี
พอพอพอไปเหยียบแรงๆ ถอยหน่อย โอ้ไป ว้า ไป โอ้ โอ้ นี่ ต้องแรงอย่างนี้ครับไม่แรงไม่ออกหรอก ขายไหม ขายไหมเจ็ดแสน
ขายเจ็ดแสน
ฮะ
เจ็ดแสนค่าคอมแสนหนึ่ง
ถ้าเจ็ดแสนจะซื้อเลย
แปดแสน
ฮะ
แปดแสนแปด
โอ้
แปดแสนแปดค่าคอมแปดหมื่น
นี่ต้องมาดูคันนี้ แรงจัด นี่นี่ นี่ โอ้โห มาดูคันนี้จะลื่นไหมครับ โอ้ ที่หยดตัว เอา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  ทำเป็นเล่นไป เรียบร้อย มาดูการขับ ฝีมือของแต่ละคนครับ นี่ งับไม่งับเด้อ ปาดท้ายไม่งับ ฝาท้ายไม่งับ เดี๋ยวเลย โอ้ ตึม ฮึบ โอ้ เอกลักษณ์ของเขาเลยฟอร์ดเนาะ ควันดำนิดหน่อย อู้ อ๋อ แรงจริงครับ ช่วงชักมันคนละอย่างกับคูโบต้าเลยอ่ะ โอ้ ถ้าถ้าใครได้มาขับอ่ะผมบอกเลยว่าติดใจครับ ติดใจแน่นอนเอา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  โอ้ย มันแรงมากครับ เอาเอาเอา พอพอพอ พอ โอ้ เอ๊ะ ขึ้นก้อนหินครับ รถกระบะใครเนี่ย ตอนนี้ก็เริ่มจะเย็นแล้วครับได้เวลาไปซื้อกับข้าวไปแล้ว วันนี้ก็มีผัดเผ็ดกบ เดี๋ยวจะซื้อเอ่อ ปลาทูมาให้ ตำน้ำพริกปลาทูหน่อยวันนี้ ทีมงานได้กินครับ ส่วนพรุ่งนี้ผมก็ไม่อยู่เลยครับ ก็พากันทำงานกันเองแล้วกัน เดี๋ยวจะเติมน้ำมันไว้ให้ อ่าเต็มถังไปเลย เติมน้ำมันให้ทุกคันเต็มถัง โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับช่วงนี้โควิดไม่รู้ใครเป็นไม่เป็นนะ ดูแลกันด้วยเด้อ ไม่รู้ใครเป็นไม่เป็นหรอก จะจะระวังตัวยังไงเนาะ อ่ะ ลาทุกท่านตรงนี้แล้วกันสวัสดีครับ